แต่เดิมหมู่บ้านห้วยแสนสุข มีชื่อเดิมว่าหมู่บ้านห้วยสำราญ มีที่มาจากความรักใคร่สามัคคีของชาวบ้าน และอาณาเขตหมู่บ้านที่ติดกับลำคลอง ต่อมาหมู่บ้านดังกล่าวก็แยกบางส่วนของหมู่บ้านออกเป็น หมู่บ้านห้วยแสนสุข ซึ่งมีที่มาจากการตั้งชื่อของชาวบ้าน ให้สอดคล้องกับชื่อหมู่บ้านเดิม และยังคงความหมายเดิมไว้อยู่คือ ห้วยแสนสุข กับห้วยสำราญ ประวัติความเป็นมาของชุมชน ในช่วงสมัยก่อน พื้นที่บริเวณหมู่บ้านจะเป็นห้วยที่ชาวบ้านตั้งชื่อว่า โอลกะมอด ภาษาเขมร หรือห้วยกุด ห้วยดังกล่าวนับเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญอย่างมาก ต่อมาชาวบ้านเริ่มปลูกสร้างที่อยู่อาศัยบริเวณห้วยดังกล่าว และได้เปลี่ยนชื่อจากห้วยกุดเป็นห้วยสำราญเพื่อความไพเราะ หมู่บ้านห้วยแสนสุข ก่อตั้งในปี พ.ศ. 2543 แยกออกมาจากหมู่บ้านห้วยสำราญ โดยนายโอภาซ่อนกลิ่น เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของหมู่บ้าน ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี พ.ศ. 2543 ถึง พ.ศ. 2548 คนที่สองชื่อ นายวิโรจน์ พนิชรำ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี พ.ศ. 2548 ถึง พ.ศ. 2561 และคนสุดท้าย ชื่อนายวัชรินทร์ พะไรลำ ดำรงตำแหน่งปี พ.ศ. 2561 จนถึงปัจจุบัน ที่ตั้งและอาณาเขตของหมู่บ้านห้วยแสนสุข หมู่บ้านห้วยแสนสุข ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 14 ตำบลห้วยสำราญ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ อาณาเขต ทิศเหนือติดกับบ้านกุดโคลน ทิศใต้ติดกับตำบลศรีภูมิ ทิศตะวันออกติดกับตำบลลำดวน และทิศตะวันตกติดกับหมู่บ้านห้วยสำราญ เศรษฐกิจของหมู่บ้าน ทรัพยากรธรรมชาติ ดินมีลักษณะเป็นดินเหนียวปนดินทราย ทรัพยากรของน้ำมีลำคลองไหลผ่านจำนวนหนึ่งสาย คือ ลำห้วยกุด การประกอบอาชีพของคนในชุมชน อาชีพเกษตรกรรม 1. การทำนาข้าวทั้งหมด 1,019 ไร่ 91 ครัวเรือน 2. การทำสวนโคกหนองนา 1 ครัวเรือน 3. การเลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิด เช่น เป็ด ไก่ สุกร วัว และควาย อาชีพอุตสาหกรรมและหัตถกรรม หัตถกรรมทอผ้าไหมในพื้นที่สามารถพบเห็นได้หลากหลายครัวเรือน แต่ยังไม่มีการทำเป็นหลักเป็นแหล่ง อาชีพค้าขาย 1. ร้านขายของชำ จำนวน 4 ร้าน 2. ร้านอาหาร 2 ร้าน อาชีพบริการ 1. ร้านเสริมสวยและร้านตัดผม จำนวน 1 ร้าน 2. ร้านบริการอินเทอร์เน็ต 1 ร้าน 3. โรงซ่อมรถ 1 แห่ง 4. โรงสีข้าว จำนวน 1 แห่ง สภาพสังคม หมู่บ้านห้วยแสนสุข เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเขมร ใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาสื่อสารในหมู่บ้าน ประเพณีและความเชื่อของชุมชน 1. ประเพณีแซนโกนตา เป็นประเพณีที่จะจัดขึ้นทุกวันแรม 14 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี ในช่วงเวลานี้ลูกหลานที่ทำงานที่ต่างๆ จะเดินทางมาหาครอบครัวที่บ้าน เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไป ประเพณีรำแม่มด เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาในแถบจังหวัดบุรีรัมย์และสุรินทร์ จัดขึ้นเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยและปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย โดยจะเรียกผู้ประกอบพิธีกรรมว่าแม่มะวอจหรือแม่มด เป็นร่างทรงซึ่งเชื่อว่าเป็นสื่อกลางของเทวดา สถานที่สำคัญของชุมชน วัดบ้านห้วยสำราญ เป็นสถานที่ที่สำคัญของหมู่บ้านในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ มีประตูโขงที่สวยงาม วัดสะอาดเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียร และมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มีความงดงามเป็นอย่างมาก โรงเรียนบ้านห้วยสำราญ เป็นสถานที่ที่สำคัญของชุมชน เพราะเป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของบุตรและหลานของคนในชุมชน มีการศึกษาตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสำราญ เป็นสถานที่ติดต่อต่างๆของหน่วยงานราชการและเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านและตำบลห้วยสำราญ ปัญหาของชุมชน ปัญหาด้านการทะเลาะวิวาทของวัยรุ่น เป็นหนึ่งปัญหาใหญ่ที่มีอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของชุมชนบ้านห้วยแสนสุข โดยเฉพาะในช่วงงานเทศกาลตอนกลางคืน จุดแข็งของชุมชน ชุมชนบ้านห้วยแสนสุข นับเป็นหนึ่งในชุมชนที่มีความเข้มแข็งและมีความสามัคคีกันเป็นอย่างมาก อีกทั้งภายในชุมชนยังมีสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น วัดและโรงเรียน ที่เป็นศูนย์รวมของชาวบ้าน ทำให้สามารถพบปะสังสรรค์ ช่วยเหลือดูแลกันได้อย่างสะดวก จุดอ่อนของชุมชน ชาวบ้านที่พบหากันได้ง่าย ทำให้การสังสรรค์ต่างๆ อาจเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และวัยรุ่นที่ขาดความยับยั้งชั่งใจ ก็อาจนำพาไปสู่การทะเลาะวิวาทกันได้ ผู้นำและชาวบ้านยังคงไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หายไปจากหมู่บ้านได้